สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ใน รัฐสภาไทย ก็มีการพูดถึงการไปดูงานต่างประเทศนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็แซ่ซ้องว่าเป็นเป็นบุญจริงๆ เป็นบุญใหญ่ของประเทศไทย แต่วันนี้หัวข้อนะครับ เป็นบุญตาของประเทศ ที่เราได้รับรู้ได้เห็น ท่านผู้ชมครับ จริงๆแล้วผมเรื่องแบบไร้สาระแบบนี้นะฮะ เรื่องเลอะเทอะแบบนี้เจ้าชายไม่อยากจะเอามาพูดนะ แต่เห็นคนแซ่ซ้องในสิ่งที่มันไม่ใช่ คนพูด คนเชียร์หลับหู หลับตา ปิดใจ ใจบอด ถึงตาไม่บอดก็มองไม่เห็น เอามาพูดสรรเสริญเยินยอ อดไม่ได้ที่เจ้าชายจะพูดนะครับ เป็นบุญตาของประเทศ ไม่ใช่บุญใหญ่ของประเทศ ในกรณีที่ อ๋อง อ๋องเบียร์ครับนะฮะ ได้เป็นรองประธานสภา แล้วก็เบิกงบล้านกว่าบาท แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับ สามสิบ ล้านของนายกรัฐมนตรี บอกว่าการไปดูงานของ อ๋องเนี่ยคุ้มค่ามาก เกินที่จะคุ้ม และเป็นบุญใหญ่ของประเทศจริงๆ ที่ทีมงานของอ๋อง เบิกเงินไปไปดูงานไปดูต่างๆของประเทศสิงคโปร์ โทษทีนะครับ พูดตามความจริง พูดแบบอย่าบอด นะฮะ เราพูดให้ความเป็นธรรมของอ๋องด้วย แล้วก็พูดในข้อเท็จจริงของอ๋องด้วย อ๋องในฐานะรองประธานสภา เบิกงบล้านกว่าบาทบินไปสิงคโปร์ แต่บังเอิญว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ย มันตรงกับวันที่ เขามีเทศกาลเบียร์ครับ อ๋องไปดู มีภาพ มีข้อเท็จจริง มีทั้งเสียง ที่ในโลกโซเชียล ก็ทีมงานนั่นแหละเป็นคนถ่าย โทษใครไม่ได้นะครับ ผมพูดตามเนื้อผ้า ซดเบียร์กันอย่างมีความสุข ซดเบียร์กันอย่างสนุกสนาน เท่าพีพบมั่งทีมงานมั่ง บอกไปดูงาน สี่วัน เพราะไม่อยากเอาเวลาประชุม รัฐสภา ประชุมสภาเนี่ย ซึ่งเป็นประโยชน์ของประชาชนเนี่ย ให้เสีย จะได้กลับมาประชุมสภาได้ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ การไปดูงานนะฮะ ทีมงานของอ๋องเองหนึ่งในนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อเล่นว่าเท้งนะฮะ ทำไมไม่ดูงานให้จบก่อนนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันอาทิตย์ กลับบินมาร่วมงานของพรรคก้าวไกลที่จัดงานขึ้น เพื่อรวมมวลชน แสดงสัญลักษณ์เพื่อให้เห็นว่า ใกล้วันที่จะตัดสินคดีของพิธา แสดงให้เห็นว่าทีมที่จะ เอาผิดพิชา เอาเอาผิดพิธาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เห็นว่ามวลชนเนี่ยเยอะนะไม่ยอม บินกลับมา ถ้ามันไป เป็นเรื่องของการดูงานที่สำคัญจริงๆคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบินกลับ นอกจากธุระสำคัญเท่านั้น การเปิดประชุมของพรรคก็สำคัญแต่อย่าลืมดิครับ คุณเขียนในนั้นแล้ว บอกว่าทีมงานจะต้องดู อยู่ตรงนั้นและหนึ่งในนั้นสทเท้ง นะครับสเลทอทหารไม่โทงองูเนี่ยนะฮะ สำคัญขนาดไหนมันก็สู้ดูงานต่างประเทศไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ อย่างน้อยคุณก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของพรรคก้าวถลายของคุณอยู่แล้ว แต่คุณบินกลับมา แต่ทิ้งทีมงานไว้ ก็คือพวกอ๋อง พวกเท่าพิภพ หลังจากเสร็จงานเรียบร้อยนะครับ ก็โอ้สรรเสริญเยินยอกันน่าดูอันนี้มันสื่อถึงอะไรไหมครับใจบอด ตาบอดหูหนวกมองไม่เห็นสัจธรรม คือไม่เห็นข้อกฎหมายนะ กฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้แต่ขณะพวกคุณทำผิดข้อกฎหมายทุกอย่างเนี่ย คุณบอกกฎหมายมันไม่ถูกต้องคุณจะต้องมาแก้กฎหมายถูกต้องไหมที่คุณพูดกัน แต่ถ้าเป็นคนอื่นทำผิด คุณต้องด่าหน้าเขาออกมาประณามต้องมาชี้ว่า ต้องเป็นไปตามกฎหมาย ต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องปฏิบัติตามให้ถูก แต่งานนี้นะครับ ไปฉลองเบียร์ ไปชิมเบียร์ครับไปดูอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ได้โทษเรื่องไปดูงาน ดูงานเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน แต่ การกระทำของพวกคุณอ่ะ มันตรงข้ามกับสิ่งที่พวกคุณพูด ก่อนหน้านั้นเลย คุณเคยพูดไว้เมื่อสมัยที่เป็นพรรคอนาคตใหม่ ถูกยุบแล้วมาเป็นก้าวไกล คุณบอกจะตัดลดการดูงานต่างประเทศเพื่อเอาเงินพวกนี้มาช่วยประชาชนช่วยคนยากคนไร้คนจนคนประชาชนหาเช้ากินค่ำดีกว่า แต่วันนี้พวกคุณรู้ว่างบประมาณตัวนี้มันใกล้จะหมด ถ้าไม่ใช้ก็ต้องคืนคลังเข้าไป แล้วคุณไปดูทำไม แล้วคุณได้อะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ คุณได้อะไรคุณชี้แจงมาเลยครับ คุณได้อะไร นอกจากคุณไปชื่นชมรสชาติของเบียร์เท่านั้น คุณได้อะไรคุณก็มาพูด มาพูดให้เขาฟังเลยว่าได้สิ่งนี้สิ่งนี้ผมก็จะรับฟังด้วย ทีนี้พอกลับมาท่านผู้ชมครับมีตังทอนเพราะเสียงแซ่ซ้องมากมายเหลือเกิน ว่าการใช้งบประมาณถึง หนึ่งล้านสามแสนกว่าเนี่ย แล้วคุณนั่งระดับ business ถ้าไปเปรียบเทียบกับนายกเศรษฐาที่ไปดูงานไปประชุมสมัชชา อังก้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามันต้องบินรอบทีเดียวต้องถึงเลย ใช้สามสิบล้าน คุณบอกของพวกคุณนี่คุ้มค่ากว่า และพอกลับมาประเทศไทยคุณมีตังทอนอีก นะครับงบรับรอง สองแสน แต่คุณใช้ไปประมาณ ห้าแสน มันเกินไป สามแสน แต่คุณมีตังทอนกลับมาเป็นบุญใหญ่เหลือเกินของประเทศที่มีตังทอนมาอย่างนู้นอย่างนี้ คุณออกมาชี้แจงว่า คุณไปดูงานได้อะไรมา คนที่เชียร์ทั้งหลายด้อมด้อมมองมอง พวกใจบอดพวกกระแส โซเชียลพวก ไอ โอ ทั้งหลาย ออกมา พูดทุกข้อเลยว่ามันดียังไงเหมือนที่คุณจับผิด คณะรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาที่ไปพูดไปคุยไปเจรจาหาทุนเข้าประเทศ ออกมาพูดสิ บุญใหญ่ตรงไหน แต่ผมคิดว่ามันเป็นบุญตาซะมากกว่าที่ประเทศไทยได้รู้ความอุบาทความอุจาดความคิด ของเจเนอเรชันใหม่ วงการการเมือง เข้าใจยังครับ ทีนี้เราจะไปพูดถึง นายกรัฐมนตรี บินกลับมา เขาได้เจรจาได้คุย ได้หลายอย่าง กลับมาเขาก็มาชี้แจง เข้าใจไหมครับ ทีนี้ทางคุณออกมาชี้แจงบอกเป็นบุญใหญ่มากชี้แจงประโยชน์ด้วยสิ อย่าพูดฝ่ายเดียวดีแล้วจนหมด แล้วก็ด้อมมองทั้งหลายเนี่ยด้อมด้อมมองทั้งหลายเนี่ย จนไม่สนใจข้อกฎหมายข้อถูกต้องทั้งหมด หลงไหลในกระแสหลง เข้าไป จนเชื่อว่า ใครก็แล้วแต่อยู่ในพรรคก้าวถลาย ด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยพูดอะไรมาเป็นข้อที่มันถูกต้องทั้งหมด พิจารณาใหม่ด้วย พิจารณาใหม่ด้วย ผมคิดว่างานนี้เป็นบุญตาครับที่ได้เห็นความ ตีแผ่วิถีที่พวกคุณคิดข้อคิดของคุณ มูลค่าที่มันเกิดมีตรงไหน อะไรบ้างช่วยมาชี้แจงด้วย เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วยกันพิจารณา เจ้าชายก็พูดเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขครับกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามถ้าไม่เห็นด้วยก็มา อธิบายด้วยถ้าเห็นด้วยก็บอกด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ